อยู่ครับอยู่ ย้ำย้ำ ย้ำ ย้ำ สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้มาที่หมายเก่าหมายเดิมอีกแล้วนะครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะฮะที่เราได้ชะโดเมฆครอกหนึ่งแต้มไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมวันนี้นะฮะก็จะกลับมาดูอีกครั้งนะฮะว่ายังเหลือครอกให้เราได้เล่นหรือเปล่านะครับผมนี่ฮะมากับเรือ8ฟุตอลูมิเนียมของผมอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยว จะเตรียมอุปกรณ์ setting อุปกรณ์ก่อนนะครับผมแล้วก็ เราไปลุยกันเลยครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ว่าจะมีแต้มหรือเปล่าไปลุยกัน ถึงแล้วครับทุกคน ต้องบอกว่า <laughs> ระหว่างทางมานี่บรรยากาศโคตรดีอะทุกคน ตอนนี้ประมาณ 20 องศานะครับ เย็นแบบ มันไม่มีลมอะมันเป็นเย็นที่ไม่มีลมครับ อากาศบอกเลยว่า สวรรค์ชัดๆเลย แต่ว่า <laughs> ปลาจะกัดดีด้วยหรือเปล่านี่อันนี้ไม่รู้นะครับผม แต่รู้ที่แน่ๆเลยคือ อากาศดีมากครับวันนี้ ถึงหมายเรียบร้อยครับ ดับเครื่องยนต์เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไกด์มอเตอร์ไกด์แล้วก็หาครอกกันเลย ลุย เจอครอกแรกแล้วครับทุกคน โอ้โห มาถึงก็เจอเลยฮะ แต่ว่าเป็นครอกที่ลูกค่อนข้างที่จะโตนะครับผม ผมก็เลยจะใช้ spinnerbait หย่อนลงเลยนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ครอกโตนี่ แม่จะกัดยากหน่อยนะครับ เดี๋ยว ลงพอดีเลย กำลังจะหวดไม้แรกละ มันลงก่อน มาแล้วครับมาแล้ว เอาไงไม้ แรก เอายัง ไม่มีอาการอุ้ยอุ้ย ตบครับตบ ลูกมันตบหรือแม่มันตบวะ <laughs> แต่รู้แค่ว่าเหยื่อกระตุกฮะ แต่ฟองไม่ขึ้น แสดงว่าน่าจะเป็นลูกมันนะ <laughs> เอ๊ เหมือนมีอาการครับ แต่ไม่รู้ว่าลูกมันหรือแม่มันตบเมื่อกี้ เหยื่อกระตุกเลย ตามไปก่อนตามไปก่อน แต่ไปเร็วอยู่นะครอกมันโตครับลูกมันโตแล้ว เคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะเร็วครับ ถ้าเข้าป่านี้ก็ คลุกคลิกอยู่นะเนี่ย เรานี่แหละคลุกคลิก <laughs> จะเสียเวลาในการแบบว่า แงะป่าแงะอะไรเงี้ยครับ ไปเร็วจังวะ แม่นวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ครอกซิ่งครอกซิ่ง โดนไปแล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวตามอีกสัก10 นาทีฮะถ้าไม่เห็นแม่มันขึ้นจิบแสดงว่า แม่มันปล่อยแล้วหรือไม่ก็อู้นู่น แม่มันจิบอยู่นู่น มีครับมี สรุปคือมีแม่นะฮะ แต่มันไม่เอา <laughs> แม่ใหญ่ซะด้วยนะ ครอกที่หนึ่งของวันนี้นะครับทุกคน มันไม่เอาจริงๆครับ ทั้งดำน้ำผิวน้ำอะไรก็แล้ว มันจะชั่วโมงหนึ่งแล้ว <laughs> ไม่สนใจเลยก็เลย เดี๋ยวไปหาครอกใหม่ดีกว่า มีเวลาน้อยครับวันนี้มีเวลาแค่ครึ่งเช้าครับ ต้องรีบหาแต้ม มันไม่สนใจอ่ะเดี๋ยว มันจะเสียเวลาเปล่า ไปหาครอกใหม่ดีกว่า ลูกมันโตแล้วด้วยอาจจะกัดยากหน่อยฮะถ้าจะตามก็ต้องตาม ชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะมันถึงจะมีอาการอ่ะครอกที่ลูกโตเป็นสีดำขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาครอกแดงดีกว่ามีลุ้นกว่า
2,000 years later.
เจออีกครอกอีกแล้ว เอาไหมครอกนี้ ไม้แรกพุ่งใส่เลยครับ ไม้แรกพุ่งใส่ไม้แรกพุ่งใส่ ครอกนี้ดุครอกนี้ดุ ครอกนี้ดุทุกคน โอ้โห ไปไหนแล้ว โอ้โหไม้แรกพุ่งใส่เลย กว่าจะเจอครอกมีอาการ แต่ตัวเล็ก <laughs> ครอกนี้แม่ค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ก็ได้หมดแหละจังหวะนี้ ขอให้มาเถอะ เล็กใหญ่ได้หมด สวัสดีเช้าวันที่2นะครับทุกคน หลังจากวันที่แล้วนะครับผม <laughs> มาแล้วแห้วนะครับผม ไม่ได้ตัวนะฮะชะโดที่นี่ครับ มีไล่นะ แต่ว่าก็ไม่โดนครับ กัดก็กัดไม่โดนนะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวมาแก้ตัวครับผม กับชะโดครอกที่นี่นะครับผมชะโดป่าชะโดบ้านชะโดเมือง เอาทุกชะโดแหละ ขอให้มีแต้มก็พอวันนี้ โอเคครับผม ไปลุยกันเลย เจอครอกที่2ของวันนี้ครับทุกคน และก็กำลังจะเข้าป่าแล้วเรียบร้อยนะฮะเนี่ย เราต้องเทสด้วย โอ้โห โอ้โห กัดไม่โดน กำลังจะเก็บเหยื่อพอดีทุกคน ไม้แรก เอาอีกแล้ว แต่เมื่อกี้ผมจะเก็บเหยื่อครับ มันก็เลยกัดไม่ทัน โอ้เสียดาย ตีนเตะ มาดูครับเตะใกล้คัน จะได้ผลหรือเปล่า โอ้โห เก็บเหยื่อพอดีด้วยไงเมื่อกี้ โอ้เสียดาย จังหวะพลาด ไม่นึกว่ามันจะตามมาไกลขนาดนี้ จะเก็บเหยื่อพอดีครับทุกคน โอ้โห เสียดายว่ะ หนีเข้าป่าแน่เลยทีนี้ ไปไหนแล้ววะ นู่นฮะ จะเข้าป่าแล้ว โอ้โห อะไรวะ หนีเข้าป่าจนได้ โอ้ เรียบร้อยครับครอกนี้ทุกคนเข้าป่าไปแล้ว พลาดป่ะเมื่อกี้ ไม่นึกว่ามันจะตามมาไกลขนาดนี้นะครับผมพอมันมาถึงครึ่งทางที่ผมตีไปแล้วเนี่ยผมกะว่าจะ รอเร็วเพื่อเก็บนะฮะปรากฏว่า มันตามมากัดครับผมแล้วมันก็กัดไม่ทันเลยทีนี้ ด้วยความที่ผมจะเก็บนะฮะผมก็เลยกรอเร็วโอ้เสียดายเลย แล้วก็น่าจะเป็นครอกเดิมที่กัดแค่ครั้งเดียวด้วยนะแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่กัดอีกเลยครับครอกนี้ มักจะพาลูกเข้าป่าทันทีครับหลังจากที่แม่มันไล่เสร็จแล้วนะ แล้วมันก็เข้าป่าไปเรียบร้อยจริงๆคราวนี้โอ้ เสียดายว่ะทุกคน เฮ้ยพลาดโอกาสทอง เดี๋ยวเราไปดักฝั่งนู้นก่อนเผื่อมันออกฝั่งนู้นครับ ครอกที่3ของวันนี้ครับทุกคน ดูกันว่ามันจะเอาหรือเปล่านะฮะอยู่บริเวณน้ำตื้นด้วยนะครอกเนี้ย ยังฝอยอยู่เลย ไม้แรกสำคัญเสมอครับ ตีเผื่อไปไกลเลย ไม่เอาครับไม้แรก ไม้สองก็ยังไม่เอาครับ ครอกนี้ ทำไมมันดูไร้วี่แววจังเลย <laughs> ดูนิ่งจัง ไปไหนแล้ว ออกนี่ละ รู้ว่าแม่มันอยู่ทางนี้ ครอกกำพร้าเหรอครอกนี้ ทรงเหมือนครอกกำพร้าเลย สายมั่วเลย โอ้โห มีครับมี แม่มัน หาเจอแล้ว เอาหรือเปล่าไม้นี้ มีแม่ครับ <laughs> เอาตินติก่อนก็ดีกว่า กำลังมีอาการ นึกว่าจะไม่มีแม่ซะแล้วครับ ครอกนี้ สรุปก็คือมีนะฮะ แม่ แต่มันกัดไล่ดิ มันไม่ได้กัดเอาอะ เปลี่ยน น้ำกำลังโล่ง หย่อนเลยครับ อย่างนี้ จะได้แม่นๆ โอ้โหเข้าป่าแล้ว โอ้โห วิ่งเข้าป่าอย่างเร็วอ่ะ ตบอีกแล้ว ตบอีกแล้ว พาลูกวิ่งเข้าป่าอย่างเร็วเลย โอ้โห โอ้โห พุ่งเข้าไป โอ้ อะไรวะเนี่ย ปลาอะไรวะ กระสูบหรือปลาช่อน นี่แน่ โอ้เป็นกระสูบครับทุกคน มาแล้วฮะ แต้มแรกของที่นี่นะครับผม เป็นปลากระสูบนะครับ ว่าละ สูบหรือปลาช่อน สรุปเป็นปลากระสูบนะฮะ เดี๋ยว แต้มแรกของเรา นี่ฮะเป็นกระสูบไซส์ประมาณ2 ขีด 3 ขีดครับ แต้มแรกของเราในวันนี้ฮะ ไม่ใช่ปลาช่อนนะฮะและก็ยังไม่ใช่ชะโดเช่นเดียวกันนะ ก็เป็นกบยางนะฮะที่ผมตีไปเมื่อกี้ ได้ยินเสียงมันกัดลูกปลาจุ๊บเจี๊ยบอยู่ใกล้ๆฮะก็เลยลองส่งกบยางไปดูครับ ปรากฏว่า เรียบร้อยครับกระสูบ3 ขีด ตามมากัดอยู่หน้าเรือเลยโอเค ไปกลับไปหนู ไม่มีปลาช่อนหรอแถวนี้ ครอกฝอยครอกฝอย หาตำแหน่งที่สวยๆก่อน โอเค เอาแน่ไม้นี้ เอาแล้ว อยู่ อู้หลุด อู้ บอกแล้วมันเอาไม้นี้ มันเอาแน่ สามไม้แค่นั้นแหละ โอ้ไปจิบอยู่ในป่าแล้ว โอ้มีแม่สองตัวครอกนี้ ครอกนี้มีแม่สองตัว พุ่งเข้าป่าแล้ว เอาอีกแล้วตบอีกแล้ว อยู่ครับอยู่ ย้ำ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 จนไม่รู้จะย้ำยังไงแล้วมันต้องอยู่แล้ว โอ้ย ใหญ่เลยครับตัวนี้ ดูท่าน่าจะใหญ่ครับ ไม่ขึ้นแล้ว โอ้โห ใสสวยครับตัวนี้ใสสวย ผักบุ้งผักบุ้ง ออกมา โอ้โหออกมา ออกมา ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า โอ้ย ใสสวยเลย ตัวนี้ อย่า ไม่ให้เข้า มี2ตัวด้วยนะครอกนี้เนี่ย ไปที่โล่งๆไม่ให้เข้า โอ้โหไซส์สวยครับ เอ้ยไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า มินแล้วมินแล้ว ต้องรีบตักแล้วทุกคน มินแล้ว โอ้โห มินแล้วครับ มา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 ไอ้หนู มานี่มา เข้าในสวิงซะดี เรียบร้อยครับ yes วู้ฮู้ สาย5ครับทุกคนตัวนี้ โอ้ยจะทะลุลูกตาด้วยปะเนี่ย กลัวจะทะลุลูกตาครับ เกรงว่านะ โอ้จริงด้วย โอ้ เสียหายเลยครับลูกตา โอเคครับทุกคน นี่ครับแม่ครอกตัวแรกของเราในวันนี้นะฮะ เป็นแต้มที่2ของวันนี้นะแต้มแรกเราเป็นกระสูบนะฮะ แต้มที่2เราเป็นชะโดแม่ครอกนะครับ ตัวนี้ประมาณ4 ถึง 5ได้นะครับผมตีไป5โลได้เลยเพราะว่า ตัวค่อนข้างอ้วนนะฮะน่าจะเป็นตัวเมียครับตัวนี้สั้น ปัญหาก็คือตะขอนะฮะ เดี๋ยวค่อยพูดเนาะเมื่อกี้นะฮะ เห็นตั้งแต่ ไกลๆแล้วแหละว่าครอกนี้ ดูท่าน่าจะมีอาการนะครับผมถ้าหย่อน spinnerbait นะครับผมก็เลยเลือก ใช้ spinnerbait หย่อนเลยฮะไม่ใช้ผิวน้ำละ หย่อนไปไม้แรกแล้วก็ได้ผลครับมันไล่กัดตั้งแต่ไม้แรกแล้วก็หลุดไปด้วยนะตอนแรกเนี่ย แล้วก็ พอโยนไปซ้ำอีกทีมันก็ยังเอาอยู่นะฮะจน กัดแล้วก็วัดมันมากครับเมื่อกี้เนี่ยจนได้แต้มนี้ขึ้นมาครับนี่ฮะ บึ้มๆเลย ตอนนี้ลูกตาก็ ค่อนข้างที่จะเสียหายนะครับผม แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะรอดนะดูจาก ด้วยตาเปล่านะฮะ มีสิทธิ์ที่รอดอยู่ มีสิทธิ์รอดครับตัวนี้ เดี๋ยวเราปล่อยดีกว่าเนาะอยากให้มันกลับไปดูแลลูกนะฮะอย่างน้อยก็ ให้ลูกครอก ประมาณ 1,000-2,000 ตัวที่อยู่ในฝูงนั้นนะอย่างน้อยให้ลูกมันรอดนะฮะจะได้มีปลาให้เราตกกันไปนานๆนะครับผม ก็หวังว่ามันจะรอดนะฮะแม่ครอกตัวนี้ผมไม่เอากลับนะฮะเดี๋ยวจะปล่อยคืนดีกว่า ลูกตาก็เสียหายนะฮะค่อนข้างที่เสียหายเลยแต่ก็ คิดว่าเดี๋ยวมันก็ไปหาปลาหมอเองเนาะ เดี๋ยวให้ไปปลาเดี๋ยวมันก็คงให้ปลาหมอไปช่วยนะโอเคครับผม หวังว่าจะรอดนะ คุณแม่ตัวนี้ กลับไปดูแลลูกครับเดี๋ยวเราไปปล่อยกัน เดี๋ยวพักในสวิงก่อน จะได้ มีแหง มันจะได้มีแหงนะฮะทุกคน ให้มันได้หายใจก่อน ตอนนี้มันกำลังจิบน้ำอยู่นะฮะ มันกำลังจิบน้ำอยู่นะฮะ โอเค หายใจละกรึบแล้วฮะ เมื่อกี้มันดูดอากาศเข้าไปนะฮะเราสังเกตที่บริเวณ ด้านข้างของลำตัวนะฮะ มันปล่อยฟองอากาศออกมานะครับผมเพื่อเป็นการ เอาออกซิเจนเข้าสู่เลือดนะฮะ เข้าสู่ร่างกายของมันนั่นเอง เปลี่ยนถ่ายออกซิเจนนั่นเองครับ เดี๋ยวจะปฐมพยาบาลมันสักครู่นะฮะ ตัวมันใหญ่ครับต้องใช้เวลาพักนานฮะ ถ้าเป็นแม่ครอกไซส์เล็กๆนี่ไม่ต้องห่วงครับแป๊บเดียวไปได้แต่ถ้าไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยต้อง ใช้เวลาครับผม ใช้เวลาอยู่ ไงได้ยัง ได้ยังไอ้หนู โอเค ไหวไหม โอ้ยไหวดิ ต้องไหว ถ้าพร้อมก็ไปนะ โอเคเริ่มมีแรงแล้วฮะ ตอนนี้มัน จะไปแล้วครับ มีแรงแล้วเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราปล่อยมันเลย จะไปแล้ว แต่ว่า <laughs> สวิงมันลึกอะดิ เดี๋ยวหาทางออกให้มันก่อน จะไปแล้วครับจะไปแล้ว โอ้ยโอ้ย สวิงมันลึกครับทุกคนโอเค ไปเลย เห็นไหมในกล้อง ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะ ไปไหม โอเคครับ ไปแล้ว <laughs> ตรงไปหาลูกมันแล้วครับ เป็นภาพที่ชื่นใจขอให้ปลาตัวนี้รอดกลับไปเลี้ยงลูก ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่สู้กันมันมากครับเมื่อกี้โอ้โห 4-5 โลนี่บอกเลยว่า พยายามงัดขึ้นมาบนผิวน้ำนี่มันไม่โชว์ตัวเลยนะต้องใช้เวลาอยู่ เกือบนาทีเลยนะครับผมที่จะแบบว่าเอามาดูไซส์ได้ข้างบนผิวน้ำเนี่ยโอ้ ต้องบอกว่า แรงดีทีเดียวครับมันก็ว่ายเข้าไปในป่าละ ลูกมัน ก็น่าจะอยู่ข้างในนั่นแหละ โอเคครับผม ยังไงก็ นับตึงจนได้นะชะโดแม่ครอกแล้วก็ <laughs> กระสูบอีกตัวหนึ่งด้วยนะตัวแรกเมื่อกี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปหาแต้มกันต่อ สบายใจแล้ววันนี้ ได้ทั้งปล่อยได้ทั้งแต้มด้วยแล้วก็ได้ปล่อยคืนด้วยนะ โอเคครับ ไปลุยกันต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะผมก็ได้ยกเรือนะครับผมแล้วก็เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถขับกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผลประกอบการวันนี้นะครับผมก็ได้ทั้งหมด2แต้มนะครับเป็นกระสูบ1ตัวนะครับแล้วก็ชะโดแม่ครอกอีก1ตัวนะครับผมก็ถือว่า สนุกสนานทีเดียวครับผมวันนี้อย่างน้อยก็ไม่แห้วนะฮะ เอาเป็นว่า คลิปนี้เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยนะครับผมว่า ชะโดที่เคี้ยวๆเนี่ยผมจะใช้วิธีการไหนดีนะครับผมหรือเหยื่อตัวไหนดีที่จะเอาไปจัดการกับมันดีนะในวันหลังนะในคราวหน้าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ